เดี๋ยววันนี้จะ plank 5 นาที แต่สัวมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยจริง ๆ แล้วอะนอกจากที่เวลา plank ก็คือ1นะคะ อุปกรณ์ที่จะมีก็คือ 1 นาฬิกาจับเวลานะคะ ก็คือเอ็นนี่สำคัญมาก แต่เคล็ดลับที่มันจะทำให้เราอะ plank ได้แบบเขาเรียกอะไรอะถึงจะไม่ใช่ plank ก็ตามเป็นกิจกรรมอย่างอื่นก็ตามออกกำลังกายอย่างเงี้ยสุมองว่าถ้าจะให้มันได้ผลอะเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง อันนี้สำคัญมากๆเลย ซื่อสัตย์กับตัวเองคืออะไรก็คือ การที่สมมุติว่าเราบอกว่า 5 นาทีเนี่ย มันไม่ใช่ว่าประมาณแบบ 2-3 นาทีแล้วหยุดมันไม่ใช่ 5 นาทีก็คือ 5 นาทีต่อเนื่องเลย เดี๋ยวเรามาลอง plank ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะฮะ เห็นทั้งตัวอ่ะ ส่วนใหญ่ plank ของสูสูเป็น elbow นะคะ มันก็จะช่วยเรื่อง core muscle นะ พอเราได้ท่าเรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยที่บอกว่าซื่อสัตย์กับตัวเองคือสุจะไม่กดเวลาก่อน แล้วก็พอเรารู้สึกว่าท่ามันเริ่มโอเคแล้วเอามาทับดีกว่า เสื่อมันหมด แล้วเราถึงจะกด start อ่ะเดี๋ยวเราจะ plank ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้ขอสักประมาณสัก5 นาทีก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยว ถ้านานเกินไปแล้วเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วมันค่อนข้างจะตัดคลิปยากเนาะ ปกติอะสุอะจะ plank ไปแล้วก็ถ้าแบบจะทำให้ลืมง่ายๆอะมันก็จะฟังเพลงจะมีหูฟังไปเรื่อยๆ เห็นใช่ไหม ไม่อยากเงย เพราะปกติ position ที่ถูกต้องอะมันคือการที่ทำให้ตัวร่างไอ้ขนาน คือก้นอ่ะไม่ยกไม่กระดกแล้วก็ไม่ใช่แบบแอนลงอย่างเงี้ยเนาะ น่าจะได้ยินวันนี้ติดไมค์มาด้วยนะ <laughs> เริ่มไหนแหละ <laughs> จะมีคลิปอยู่ในเพจนะคะที่ plank ได้ประมาณ10 14อันนั้นเป็น plank บวก push up ด้วยนะคะ แต่ปกติแล้วอะแต่ก่อนนะสัวใช้ไอ้ที่รองศอกอะ ที่มันเป็นแบบเพราะว่าแต่ก่อนศอกมันจะถลอกแล้วก็เป็นเลือดเลย แต่วันนี้จะ plank แล้วก็ plank ไปคุยไปด้วยกัน เฮ้ย1 นาทีแล้วอะ เร็วอะ อันนี้ให้ป้อมถ่าย ป้อมคุยคุยเป็นเพื่อนเราก็ได้นะเราเดิน คุย มันมีคอมเมนต์หนึ่งอ่ะเขาถามมาว่า ทำยังไงให้มันได้นาน แรก ๆก็ไม่นานหรอกค่ะ เริ่มแรกก็ 30 วิอะไรเงี้ยบางคน 30 วิเขาบอกว่านานเนาะ แกได้เท่าไหร่ ป้อม
ประมาณ 1 วิ
<laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มแบบนี้แหละค่ะ 15 วิก่อน 30 วิก่อน แล้วก็ทำไปหลายๆวันก่อน แล้วค่อยเพิ่มเป็น 1 นาที 1 นาทีครึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่านานเกินไปก็ไม่ดีนะ ถ้า position เราผิดอ่ะ หมายถึงว่าถ้าท่าเราผิดอ่ะ มันจะกระทบต่อหลัง บางคนเจ็บหลัง บางคนปวดแขน ปวดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าก็จริงๆ แต่ก่อน elbow plank มันได้หลายอย่าง สุมองว่า ตอนนี้อยากให้โฟกัสที่ท้อง ที่หน้าท้องเหมือนเวลาวางไอ้น้ำหนักเนี่ย ไม่อยากให้ไปลงแบบ ลงศอกลง ตรงอื่นเยอะ อีกอย่างเมื่อกี้ที่พูดไปเดี๋ยวจะพูดอีกรอบดีกว่า เรื่องที่แบบว่าการออกกำลังกายให้แบบว่า สำหรับสุมองว่า ถ้าจะให้เห็นผลนะต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ตรงนี้สำคัญมากๆเลย เดี๋ยวเสียงสั่นเลยต้องขออภัยนะคะเพราะว่าก็เกร็งอยู่เหมือนกันเกร็งหน้าท้องอยู่ เฮ้ยแกชวนฉันคุยบ้างสิ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองก็คือ สมมุติเนี่ยสุบอกว่าสุจะ plank 5 นาทีอย่างเงี้ย แต่บางคนอ่ะสุเคยออกกับเพื่อนหลายคนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า2-3 นาทีเฮ้ยเหนื่อยพักนิดนึงแล้วแบบเอ้ยเดี๋ยวเอามาออกใหม่หรือแบบ แล้วถ้า 5 นาทีของสุอะก่อนที่สุจะกดจับเวลา สุจะดูก่อนว่าถ้าเราได้หรือยังเราโอเคหรือยังสักพักเลย แล้วก็พอ 5 นาทีเราก็จะให้มันเลยไปอีกนิดนึงสักหน่อยหนึ่งสัก 505 510อะไรอย่างเงี้ยว้ายแก3 นาทีครึ่งแล้วเราช่วยดูหน่อย ไม่อยากเงยเดี๋ยวเจ็บคอ เห็นใช่ปะ เธอเห็นปะ แล้วทำไมมือฉันสั่นวะ <laughs> นานแล้วค่ะเพราะปกติอะสูจะเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆด้วยสูไม่ได้ plank นิ่งๆแบบนี้ 5 นาทีนะ จริง ๆ แล้วช่วงหลังๆ เพราะว่าเราก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีการบาดเจ็บ บาดเจ็บหมายถึงว่าบางทีแบบปวดเอวบ้าง หรือว่าแบบไม่อยากให้ร่างกายมันบาดเจ็บนาน แต่ว่าถ้ามีการแข่งขันหรือเป็น challenge อย่างเงี้ยเราก็ทำได้แล้วก็พยายามจะยืดให้แบบเดี๋ยวนี้แบบ ประมาณสัก 30 นาทีนี่ไม่เคยนะ เคยสูงสุดได้แค่ประมาณ 20 กว่านาที ประมาณนั้น ที่เราไปอะเธอก็ไปนี่ เออที่ไปด้วยกันอะ <laughs> นั่นแหละ แล้วก็ อันนั้นหนัก อันนั้นมันมี push up ขึ้นมาด้วยไง มันเป็น plank เป็น push up แล้วก็ต้องทำตามจังหวะของเขา มันก็ค่อนข้างจะ peak นิดนึง แต่ว่านั้นเราชนะ challenge แต่ว่าเราไม่ได้ไปใช้ไอ้บริการก็เลย <laughs> โอ้ย4 นาทีครึ่งแล้ว <laughs> ดีใจ จริงๆก็ปรับได้ค่ะ แต่ว่าสูจะยึดว่าทุกท่าที่ต่อกันอ่ะ ไม่อยากให้เข่าอ่ะ มันลงพื้นเพราะเหมือนกับว่าเราไม่อยากหลอกตัวเองเนาะแล้วก็พอ plank เสร็จก็จะมีพวก plank twist plank อะไรอย่างเงี้ยต่างๆ พวกนี้มันช่วยเกี่ยวกับ core muscle มากๆเลยก็คือแกนกลางร่างกายของเราจะแข็งแรง เนี่ยว้ายจะ5 นาทีแล้วเก่งไหม เธอฉันพูดไปด้วยด้วยนะ <laughs> โอเค5แล้วเนี่ย แต่เนี้ยที่สุบอกว่าเราจะซื่อสัตย์ต่อตัวเองก็คือสุจะให้มันเกินสักนิดนึง แล้วก็ค่อยหยุด มา10แล้วโอเค ไม่ต้องกดนะ ยังไม่ต้องกดปิด ดูดาวด้วยกัน เธอดูเหงื่อสิเธอเพิ่งมาเปิดแอร์ ศอกก็จะไม่ค่อยสวยหน่อย ก็หลักๆนะคะ ก็แนะนำจริงๆอ่ะมันออกกำลังกายสุมองว่าทำให้มันเป็นนิสัยทำให้มันเป็นวินัยดีกว่า เพราะว่าถ้ามันคือถ้าสมมติเราเน้นว่าทำแค่ช่วงเดียวอ่ะ มันก็ไม่ได้ฝึกวินัยเราไปด้วย แล้วก็จะมีหลาย ๆ คลิปนะคะ ลองเข้าไปดูได้นะคะ ในเพจนะสุก็ทำเอาไว้ก็เกี่ยวกับแบบนี่แหละ ก็พวกการกินต่างๆ พวกโปรตีนพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วที่ขาย ที่ทำอยู่ตอนเนี้ยเดี๋ยวฉันเอาอันนี้มาก่อนเนาะ โปรตีนพืชอะ ที่สุทำเพราะว่าตัวสัวแพ้แลคโตสแพ้นม แล้วก็ มีหลายคนค่ะคนเอเชียส่วนใหญ่เกิน 70%แพ้แลคโตสนะ แต่เราก็ยังไม่รู้ใช่ปะบางทีเราได้รับโปรตีนจากนม <laughs> จากนมจากสัตว์อย่างเงี้ยมันทำให้ร่างกายเรามีปัญหาเรื่องการย่อย ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องกลายเป็นโปรตีนพืช โปรตีนพืชที่ตอบโจทย์เลย แต่ว่าโปรตีนพืชเนี่ยปัญหาของมันเนี่ย ก็หลายคนน่าจะรู้เนาะบางคนก็ยังไม่รู้ก็คือแบบรสชาติมันกินแทบจะไม่ได้เลย เป็นไงป้อมชอบใช่ไหมมีคลิปหนึ่งที่มันลองอะ ที่ลองชิมโปรตีนพืชอะอร่อยไหมป้อม <laughs> ที่เราลองโปรตีนพืชอะค่ะ วันนั้นอะ ไปอ้วกเลยนะ <laughs> ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละ บางคนก็มันยากโปรตีนพืชเนี่ยมันค่อนข้างมันยากยากตรงไหนหรอปะยากตรงที่ว่าจะทำยังไงให้มันอร่อย จะทำยังไงให้มันโอเค ให้เหมาะกับเราให้มันเข้ากับเรา สัวจะบอกเสมอเลยว่าถ้าเรากินโปรตีนพอแล้วอะ ไม่ต้องกินเสริม